YamahaBolt R-SpeC คือหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์แนวครูเซอร์ที่ได้รับความนิยมมากจาก Yamaha ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความดิบเท่และความคลาสสิกในสไตล์ bobber แต่ยังคงความทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและงานประกอบที่มีคุณภาพสูง รุ่น R-Spec จะโดดเด่นกว่ารุ่นมาตรฐานด้วยการอัปเกรดด้านสมรรถนะและดีไซน์ ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ดีไซน์และเอกลักษณ์ YamahaBolt R-SpeC ถูกออกแบบด้วยแนวคิด Urban Performance Bobber ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถังน้ำมันทรง teardrop ขนาดกระทัดรัดเสริมด้วยโทนสีด้านที่ดูหรูและเข้ม ล้ออัลลอยสีดำสนิทตัดกับโช้คอัพหลังแบบ piggyback ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ตัวรถมีเสน่ห์เฉพาะตัวเหมาะกับคนที่ชอบความเท่แบบดิบๆแต่ยังต้องการความพรีเมียม เครื่องยนต์และสมรรถนะ Yamaha Bolt R-Spec ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 942 cc SOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำการส่งกำลังที่นุ่มนวลและต่อเนื่องเหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ด้วยแรงบิดที่ชัดเจนผู้ขี่สามารถสัมผัสพลังได้ตั้งแต่เปิดคันเร่งแรกแรกทำให้การเร่งแซงเป็นเรื่องง่ายและสนุก ระบบเกียร์ 5 สปีดทำงานประสานกับสายพานขับเคลื่อนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทั้งยังให้ความนุ่มนวลมากกว่าระบบโซ่ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ทุกวัน โครงสร้างและการควบคุม เฟรมของ Yamaha Bolt R-Spec ถูกออกแบบมาอย่างกระทัดรัดน้ำหนักรวมราว 247 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่าส่วนใหญ่ในคลาสครูเซอร์ทำให้ควบคุมง่ายและคล่องตัวแม้ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาพร้อมโช้คเทเลสโคปิกขนาด 41 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังโดดเด่นด้วยโช้คแก๊สแบบ piggyback ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรุ่น R-Spec ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งและวิ่งบนถนนที่ขรุขระ เบรกและความปลอดภัย Yamaha Bolt R-Spec มาพร้อมดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ขนาด 298 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สำคัญสำหรับการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลายและคาดเดายาก ล้อหน้าขนาด 19 นิ้ว และล้อหลัง 16 นิ้วหุ้มด้วยยาง tubeless ขนาดใหญ่ช่วยเสริมทั้งความสวยงามและการยึดเกาะถนนที่มั่นคง ความสะดวกสบายในการขี่ เบาะนั่งแบบ low seat สูงเพียงประมาณ 690 มิลลิเมตร ช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่มีส่วนสูงไม่มาก รวมถึงทำให้การหยุดรถในเมืองสะดวกขึ้น ตำแหน่งแฮนด์ที่กว้างและไม่สูงจนเกินไป ช่วยให้ท่านั่งเป็นธรรมชาติไม่เมื่อยล้าง่ายในการขี่ทางไกล ไฟหน้าแบบกลมและหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลขนาดเล็กยังคงสไตล์เรโทรแต่ให้ข้อมูลการขับขี่ที่ครบถ้วน